ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun co th กับผมครับ นายแพทย์อนันต์ชาติสิริมาหรือหมอซันครับ เป็นวิสัญญีแพทย์และหมอเข็มครับกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวด วันนี้ครับไม่มีอะไรครับ หมอแค่เพิ่งปิดคลินิกแล้วก็หมอแค่อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะ วันนี้มีหลาย ๆ คนนะหลาย ๆ ท่านที่มาจากไกลนะ มาจากหลายจังหวัดมากๆ ต่างแดนทั่วทั้งประเทศไทยเลยวันนี้ก็เป็นว่าหมอมาขอบคุณนะฮะแล้วก็ที่ทุกคนที่ให้เกียรติมารักษากับหมอซัน แต่ประเด็นคืออะไรครับสิ่งที่หมอขอบคุณคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้สิ่งที่หมอซันได้คือ เอ่อของเอ่อ <laughs> เยอะปริมาณมากนะครับ วันนี้ผมได้ขนมเทียน ขอบคุณขนมเทียนสำหรับคนคุณป้าที่มีการปวดเข่านะก็จะตรุษจีนแล้วก็ขอคุณป้าเฮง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 นะฮะไม่มีอะไรนะวันนี้ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์สอนอะไรทั้งสิ้นนะวันนี้มาขอบคุณอย่างเดียวล้วนๆเลย ถ้าใครเข้ามาแล้วขอหัวใจมาดูแล้วก็ say hello say hi สวัสดีนะครับมาพอดีเพิ่งปิดคลินิกนะครับ แล้วอันนี้ฮะข้าวสารนะทุกคนครับ ทุกคนครับ ผมได้ข้าวสารไปกินข้าวที่บ้านแล้ว ดีใจมากเลยเป็นข้าวกล้องนะฮะแล้วก็ปลูกเองทำเองด้วยนะอันนี้ผมขอบคุณนะ อันนี้เป็นพี่ที่มาจากอุบลราชธานีเนาะนะวันนี้เป็นพี่ที่มาจากอุบลราชธานีก็เอาข้าวสารมาฝากผมก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะฮะ อันที่สามอันนี้ผมชอบมากครับ คุณพี่วันนี้มีปัญหาเรื่องการปวดหลังกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็ไปรักษาโดยการฝังเข็มมาสิบกว่าครั้งละกินยามาก็ไม่ดีขึ้น วันนี้ก็มารักษากับผมมาแล้วก็ครั้งที่สามแล้วมั้งเนาะอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้เอากล้วยมาฝากเฮ้ยทุกคนครับกล้วยสวยมาก วันนี้หมอซันมาขายกล้วยนะ <laughs> ไม่ใช่นะก็ขอบคุณนะครับ ก็มาขอบคุณนะไม่มีอะไรอยากจะไลฟ์ขอบคุณ <laughs> ไม่มีอะไรเลยวันนี้นะสวัสดีคุณอาคารินนะครับก็ผมได้กล้วยมาซึ่งสวยมากๆผมแนะนำนะถ้าใครสนใจจะซื้อกล้วยนะทักมา inbox ได้เดี๋ยวผมจะแนะนำร้านพี่เขานะเขาเห็นเขาบอกว่าเขาขายกล้วยเชื่อมกล้วยตากกล้วยอะไรไม่รู้เยอะแยะเนาะก็เขาเอากล้วยมาฝากผมซึ่งเป็นกล้วยที่สวยมากนะฮะนะน้องนชชาสวัสดีครับสบายดีไหมหายปวดหรือยังนะอ่าเนี่ยอันนี้เป็นกล้วยนะครับนะฮะอันดับต่อไปที่ผมได้มาก็คือ กล้วยเช่นกันนะอันนี้ก็เป็นกล้วยจากอีกที่หนึ่งนะฮะได้มานี่เป็นกล้วยเหมือนกันนะฮะก็ขอบคุณนะฮะที่ส่งกล้วยมาให้ผมนะแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายไปไหนละนะฮะของกำนันวันนี้ของกำนันเยอะมากนะก็ขอบคุณทุกคนนะแล้วก็ดีใจทุกคนที่ทุกคนหายปวดเนาะแล้วทุกคนเนี่ยเออหลายคนวันนี้ก็ อาการดีขึ้นแทบทุกคนเลยไม่มีคนไหนอาการไม่ดีขึ้นเลยก็คือดีจะดีขึ้นมากดีขึ้นน้อยแล้วก็มีแบบโหวันนี้มาไกลจาก ตากดังเยอะๆมาบินมาจากสงขลาก็มีนะมาจากอุบลขับรถมาจากศรีสะเกษโอ้ยครับ <laughs> มาไกลทุกคนก็ไม่มีอะไรครับผมแค่อยากจะมาขอบคุณทุกคนทำไมผมไลฟ์ขอบคุณแล้วคนเข้ามาดูเยอะจังนะวันนี้ไม่ได้มีเนื้อหาจะสอนอะไร มีใครมีคำถามอะไรก็ได้ผมให้ทุกคนถามก็ได้วันนี้จะสอนอะไรนะเพราะว่าสอนไปหลายอย่างนะแต่ว่าเดี๋ยวผม plan นะฮะว่าทุกคนครับผมจะ plan สอนเรื่องเกี่ยวกับ กระดูกทับเส้นอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับยาอีกรอบหนึ่งเนาะใครอยากฟังบ้างพิมพ์มาอยากมาให้หน่อยนะใครอยากฟังบ้างพิมพ์ว่าอยากมาให้หน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะนัดไลฟ์ทีนึงแต่ผมขออนุญาตเตรียมสไลด์ก่อนวันนี้สไลด์มันเยอะนะเราจะทำยังไงได้แบบคนมันหายปวดคือตอนนี้มันมีคนหลายคนเนาะที่แบบอยู่อยู่ทางไกลแล้วผมก็เห็นของความตั้งใจเนาะคือทุกคนมาเนี่ย ผมเข้าใจแล้วผมให้เกียรติระยะทางมากที่บอกว่าอุบลสงขลาบินมาเมื่อเช้าเงี้ยเออคือแบบเฮ้ยมันมันไกลแล้วเราจะมีวิธียังไงที่แบบทุกคนหายปวดได้ดูจะเห็นว่าตอนนี้ผมก็จะมีทั้ง telemedicine เนาะปรึกษาผ่านวิดีโอคอลคุณไม่ต้องมาก็ได้บางคนเออผมก็จะมีเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการสอนทำคลิปต่างๆที่ผมให้เป็นแนะนำหรือบางคนก็จะนำไปดูคลิปนั้นคลิปนึงคลิปนี้อะไรเงี้ยคือทำยังไงทุกคนหายปวดไปที่สุดอย่างนี้ผมบอกว่า goal ปีนี้ผมขอช่วยคน ห้าแสน คนให้ได้ยังไงทุกคนเจอหน้าหมอฟันว่าหายปวดนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็เลย plan ว่ามันจะมีวิธีไหนนะที่ผมจะเคยผมเคยเปิดคอร์สเรื่องยาไปแล้วแล้วผมจะเอามารีเมคใหม่อ่ามันจะมารีเมคใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมาเอ่อมาบอกมาแบ่งมาทุกคนอีกรอบหนึ่งดีไม่ดีใครดีใครอยากได้อยากฟังพิมพ์ว่าอยากมานะใครอยากฟังพิมพ์ว่าอยากมานะครับอ่าคุณนายบอกว่าอยากฟังหมอไลฟ์เรื่องปวดเส้นใต้ขาพับใต้ขาพับใต้ขาตรงไหนตรงใต้หลังเข่าไหมใต้เข่าไหม ถ้าเอ็นหลังเข่านี่ผมเคยไลฟ์เรื่องเอ็นหลังเข่าอักเสบไปแล้วนะฮะสองคลิปนะแนะนำไปดูไลฟ์นั้นไลฟ์นั้นดีมาก แน่ขอขออวดหน่อยไลฟ์นั้นดีมากนะทุกคนคือคือไลฟ์นั้นมีคนไปฟังแล้วก็หายปวดไปนวดกดจุดก็ก็หายแล้วนะหลายคนแนะนำไปดูนะครับพิมพ์ว่าหมอซันแล้วก็เอ็นหลังเข่านะเข้าไปใน YouTube นะแล้วลองไปเปิด search ดูนะแต่ผมก็นั้นนะมีคลิปคือผมไม่รู้จะสอนอะไรด้วยคนว่าผมไม่รู้จะสอนอะไรตอนนี้คือเดี๋ยวทำยังไงให้มันแบบทุกคนเข้าใจง่ายแล้วก็หายปวดได้มากที่สุดอ่ะอย่างวันนี้ผมเล่าให้ฟังก็ได้มีเคสนึงคนนี้เป็นคนไข้มาจากสงขลาคนนี้ เขามาจากสงขลาบินมาเลยนะทุกคนคือบินมาจากสงขลาเลยมีการเป็นปวดหลังแล้วลงขาแล้วก็เรื้อรังนะตอนแรกอะคืออันนี้ผมไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคือตอนแรกอะเขาอะเขาฟังแล้วเขาไปฟังไปเจอคลิปเรื่องคลิปนึงที่ผมพูดเรื่องของวงจรอุบาทอ่าเออวันนี้มีจังหวัดน่านมาใช่ใช่ วันนี้มีจังหวัดน่านมาใช่อีกคนนึงก็มีน่านมานะคือไปฟังเรื่องวงจรอุบาทแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราเป็นวงจรอุบาทใครจำได้ไหมวงจรอุบาทผมผมเคยสอนว่าไงก็ปวดปวดใช่ไหมแล้วก็เครียดแล้วก็นอนไม่หลับใช่ไหมคือถ้ามันครบครบลูปเมื่อไรมันจะหาทางออกไม่ได้ถูกไหมแล้ววงจรนี้ก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอันนี้เขาไปฟังแล้วเขาจะหาวิธีแก้ยังไง เขาก็เลยไปดูอ่าก็เหมือนเหมือนผมผมก็ไปสอนนะว่าต้องมีสติต้องมีแบบความตั้งใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเขาก็อ่ะเอาวะ แล้วเขาก็แบบว่าคือเขาอ่ะก็ดีขึ้นแหละแต่ว่าเขาไปรักษาไปกินยาแล้วบอกว่าคือมันมีผิดหลายมันมีผิดหลาย point เขาไปรักษาโดยการกินยายาที่เขากินอันที่หนึ่งคือไม่ครบ แต่โชคดีอย่างหนึ่งเขามียาแก้ปวดเส้นประสาททุกคน ใครไม่รู้นะผมพูดหลายรอบแล้วนะยาแก้ปวดเส้นประสาทถ้าคุณไม่กินนะแล้วคุณเป็นทับเส้นนะ คุณไม่กินผมการันตีว่าชาตินี้คุณก็ไม่หายผมกล้าพูดเลยนะแล้วทุกคนที่เป็นเยอะๆนึกภาพว่านะเขาก็เป็นเนี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้เขาก็เสร็จแล้วคนนี้เขากินนะคุณหมอเขาจ่ายปรากฏว่าจ่ายนิดเดียวมันก็เลยไม่ถึงพอไม่ถึงมันก็เลยไม่หายทีนี้เสร็จเขาก็บอกไม่งั้นไปฝังเข็มหมอฟันแนะนำฝังเข็มก็เลยไปฝังเข็มปรากฏว่าฝังเข็มแล้วไปฝังเข็มแบบคลายจุดปรากฏว่าคลายจุดไปเขาบอกว่าอาการคือเขาระบมครับทุกคนเขาเจ็บกว่าเดิมทุกคนครับผมขอพูดตรงนี้เลยนะฮะฝังเข็มมีหลายแบบนะหลายคนชอบมาต่อว่าสันว่าก็หมอไว้ไปฝังเข็มไปฝังมาไม่เห็นดีเลยเจ็บกว่าเดิมเอ่อฟังทุกคนฟังอีกครั้งนะแต่ละคนแต่ละคุณหมอนะครับจะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน ผมบอกไกด์ง่ายๆทุกคนให้ฟังไอ้ฟังแล้วกันผมก็พูดแนะนำคนนี้ให้กับเขาฟังเนาะเขาก็ถามผมว่าหมอซันครับแล้วแล้วฝังเข็มที่ผมไปฝังมากับหมอหมอซันมันต่างกันยังไงเอางี้คือฝังเข็มผมเข้าใจทุกคนเข้าใจว่า concept ว่าฝังเข็มมันมีอะไรบ้างฝังเข็มหลักการก็คืออันนี้หนึ่งคือเทคนิคแรกคือเป็นแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนปัจจุบันคือจะฝังแบบ dry needling คือปักเพื่อคลายจุดเจ็บอ่าสมมติว่าคุณปวดคอบ่าไหล่คุณมีจุดเจ็บภาษาอังกฤษเรียกว่า trigger point คุณเจ็บตรงนี้คุณปั๊บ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 ปุ๊บหายปวดนึกภาพปะอ่าอย่างเงี้ยอันนี้คือ trigger point ปักพวกนี้มันจะระบมอยู่ละ นะเอาพูดตรงๆกล้าพูดเลยกล้าพูดด้วยด้วยใจจริงเลยเมื่อก่อนหมอก็ไม่เข้าใจเฮ้ยหายใช่ไหมปักแล้วปักอีกปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกันนะครับคนไข้กลับไประบมเจ็บเข็ม เฮ้ยผมรู้แล้วหลังจากนั้นผมรู้แล้วว่าแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกัน นะ แต่ละคนทนความเจ็บได้ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน นึกว่าอย่างอย่างล่าสุดที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเช้าว่ามีคนนึงปวดเข่ารักษาแล้วทำไมเขาถึงไม่ฝังเข็มสิบกว่าครั้งแล้วไม่ดีขึ้นทำไมผมมาฝังเข็มแล้วมันครั้งหรือสองครั้งอาการเขาดีขึ้นเลยเพราะว่ามันแต่ละคนเทคนิคมันไม่เหมือนกันนะฮะนึกภาพไหมนี่อันที่สอง เวลาเขาปักมันต้องอ่ามันต้องโดนอย่างนี้ดีกว่าถ้าฝังแล้วมันต้องโดนถ้าปักแล้วมันเฉยๆปักแล้วไม่รู้สึกอะไรเกิดขึ้นปักแล้วไม่เห็นจะดีขึ้นอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์โอเคปะมันเหมือนคุณเอาเข็มไปผ่านสกิดถ้าใครที่มาเจอหมอซันหน่อยผมจะถามทุกคนเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างมีตื้อๆหนักๆโนๆหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะแม้เวลาคุณไปฝังเข็มคุณลองเช็คอาการที่คุณลองรู้สึกดูแต่ถ้ามันมากเกินไปเวลาผมผมบอกคนไข้ถ้ามันมากเกินไปก็ต้องบอกผมด้วยผมจะได้ถอยไม่งั้นตอนเอาเข็มออกมันจะช้ำเข็มกลับไปก็จะเมื่อยไม่แปลกอันนี้เป็นเรื่องปกติ นึกว่าปะอันที่สามคือเป็นฝังแบบไม่ได้กักการเรียกกับลมปราณเลยอันที่สองคือเป็นปักตามลมปราณนะผมก็อธิบายนี่ผมอธิบายเขานะวันนี้ก็ไหนๆพูดเรื่องเขาแล้วมาพูดเรื่องนั้นให้ทุกคนฟังหน่อยว่าวันนี้เมาส์มอยวันนี้ไม่ไม่ได้มีหลักการอะไรพิเศษนะทุกคนนะวันนี้คือแค่อยากจะมาขอบคุณเรื่องกล้วยแล้วก็ข้าวสารที่แบบวันนี้ได้เยอะมากๆนะแต่วันนี้พูดถึงคนไข้จากสงขลาคนนี้ ทีนี้ถ้าปักตามลมปราณเขาบอกอธิบายจากว่าถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องความปวดเนาะมันก็จะแบบความสมดุลมันก็จะไม่มีการปักก็จะช่วยคลายลมคลายลมปวดคลายลมปวดคลายลมปราณนะแม่เลือดลมมันเวียนสะดวกอาการก็จะดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สองหรือว่าซึ่งส่วนใหญ่แพทย์หมอแผนจีนจะปักแบบนี้อยู่ละนะแบบแบบแรกเป็นแผนปัจจุบันก็อย่างที่บอกผมว่าผมโชคดีผมเรียนทั้งแพทย์ปัจจุบันมาก่อนแล้วพอต่อวิสัญญีแพทย์นะก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรื่องความปวดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยาแล้วผมค่อยมาต่อหมอฝังเข็มนึกภาพไหมทีนี้มันจะมีแบบที่สามมาทุกคนคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับจุดปวดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับลมปราณแต่ช่วยคนไข้ได้อ่ะภาษาเอาง่ายๆของหมอเรียกว่าจุดไกลแล้วกันนะเป็นปักที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ตำแหน่งคนไข้ปวดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วแต่มันช่วยคนไข้ได้อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง เวลามามาเออคนไข้แบบปวดเข่ามาอ่ะทำไมผมไม่ได้ปักเข่าผมไปปักมือเอ้าแล้วทำไมหมอจะได้ปักเข่าล่ะก็ก็คนปักเข่าแล้วมันไม่ work ไม่ใช่หรอครับผมก็เปลี่ยนไงนึกภาพไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เวลาคุณจะเช็คอ่ะคนก็เช็คไอ้ดีก่อนนะไปดูว่ามันเป็นยังไงเออมันโอเคไหมโอเคยังไงก่อนดูภาพมาไม่ใช่มาโทษหมอซันหมอซันไม่รู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันนะครับนะแล้วผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งที่สุดนะแต่ผมก็แค่จะมีเออพอดีว่าเราโชคดีและเรียนมาทางหลายแบบก็เลยเข้าใจมากขึ้นโอเคไหมนะอ่ะมีคำถามอะไรอีกไหมเมื่อกี้เห็นแล้วแบบนะวันนี้ก็เมาส์มอยแล้วกันสวัสดีครับคุณหมอเป็นหมอโรคทับเส้นมาสี่ปีไปฟรีไอมอนแล้วหมอบอกว่าให้ผ่าตัดไม่ผ่าตัดกลัววันนี้มาร้านลงขาแล้วก็ปวดขามันโอ้ย คุณสร้อยทองครับตอนนี้หายคนที่เข้าเพจนี้หายทุกคนฮะนะแนะนำง่ายที่สุดถ้าไม่คิดอะไรไม่ออกนะฮะผมง่ายกว่าง่ายง่ายก็คือสมมติไม่ยังไม่อยากฝังเข็มอ่ะสมมติไม่อยากจะมาเจอหมอไปดูคลิปครับที่ผมสอนเรื่องของทับเส้นเยอะแยะมากมายหรือถ้าแบบเร็วๆหน่อยก็เข้าไปเรียนคอร์ส I Care โฟร์ อันนี้แนะนำไม่รู้นักเรียนมีมีนักเรียนในนี้ด้วยฮะนะถ้าถ้าดีถ้าถ้ามีช่วยพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยนะคอร์สนี้ดีมากๆไหมฮะช่วยพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยนั้นเดี๋ยวผมจะเอามารีเมคใหม่อย่าดูดูก่อนนะครับเนาะนะฮะแนะนำเลยครับคุณไฟไฟทองนะฮะ สวัสดีครับบอกตรงจุดหมอปักครั้งเดียวหายขอบคุณมากครับคุณปู <laughs> ขอบคุณมากครับอ่าโอเคสวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเล็กอ่าสวัสดีครับอ่ะวันนี้ถือว่าพบปะนะไม่ได้ไลฟ์นานเนาะคือคือคือเดือนหน้าผมจะเปลี่ยนไลฟ์แล้วนะอาจจะไม่ใช่ไปทุกวันจันทร์ละอาจจะเป็น week ที่สองกับ week ที่สี่ของวันอังคารเนาะพอดีว่าเดี๋ยววันจันทร์พอดีผมติดภารกิจแล้วตอนนี้เหมือนมีมีงานที่ต้องคือก็คือต้องดูแลคนไข้มันมีมันมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็อย่างที่ผมบอกทุกคนน่ะรู้แหละว่าผมมีก็นี่คืออ่ามี ออกมาไลฟ์เนาะก็มีทำคอนเทนต์เนาะแล้วก็มีแบบเอ่อสอนนะมีสอนนักเรียนเนาะแล้วก็ต้องมีนักเรียนคือคนไข้อะนะคนไข้แล้วก็มีแบบ telemedicine เนาะแล้วก็มีฝังเข็มมันบางทีมันต้องมันเลยมันค่อนยุ่งๆนิดหนึ่งนะครับอ่าอยากเจอหมอมาขาไม่มีใครว่างพาไปไม่เป็นไรครับตามทำตามดูคลิปเลยก่อนก็ได้เนาะโอเคคุณครูบอกว่าเป็นกระดูกอะไรนะ เป็นกระดูกคอเคลื่อนค่ะปวดคอปวดไหล่ซ้ายแขนทั้งแขนทั้งขวาแนะนำหน่อยค่ะแนะนำไปดูไลฟ์ที่ชื่อว่าชื่ออะไรนะลืม <laughs> อะไรนะกระดูกคอเสื่อม อะไรนะลืม จำไม่ได้แล้วชื่อว่าพิมพ์อย่างนี้แหละพิมพ์ว่าหมอซันแล้วก็กระดูกคอเสื่อมอ่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นนะหมอซันไม่ได้เป็นนะแต่หมอซันเคยไลฟ์เรื่องนี้แนะนำคุณพี่อ่าคุณพี่อะไรนะเมื่อกี้แวบๆผมไม่เห็นชื่อ อ่าคุณพี่คุณครูอ่ะคุณครูรัชกาลองไปดูนะครับเนาะจริงๆวันนี้ไม่มีอะไรแค่อยากมาเจอทุกคนแล้วก็ไม่แบบไม่ได้ไลฟ์นานนะแล้วก็แล้วก็คิดถึงนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวกันนี้พอเราทำสไลด์เกี่ยวกับเรื่องของอ่า I Care โฟร์ การแบบมามาให้คนเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเออเนี่ยกลับไปที่ผู้ชายคนนี้เนาะ ทำไมคนนี้เขาถึงไม่หายอันที่หนึ่งอ่ะวันนี้ผมฝังไปอาการเขาดีขึ้นผมก็ใช้ทั้งเซตสองทั้งเซตหนึ่ง เขาก็เอ้ยมันดีขึ้นอ่ะมันก็แปลกถูกไหมแต่ว่าอันนึงที่เขามาเนี่ยคือเขามาเนี่ยเขามาเนี่ยเขาอยากจะมารู้ว่าจะรักษายังไงได้บ้างคืออยากจะมาคุยกับผมเอาง่ายๆเถอะเอาอยากจะมาเจอตัวเป็นๆนะคือว่าเออมันยังไงแล้วมันหายได้บ้างทำไมทุกคนหายแล้วเขาก็เลยเออเขาติดตรงไหนเอา เอ็ม อาร์ ไอ มาให้ดูเอาผลเอ็กซเรย์มาให้ดูสุดท้ายตอนนี้คืออาการดีขึ้นแล้วผมก็แนะนำเรื่องยานะครับแล้วก็แนะนำว่าต้องปรับยาต่อนะเพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าอยู่สงขลาแล้วโอ้โหจะบินมามันก็ลำบากให้เกียรติระยะทางด้วยแต่วันนี้ทุกคนดูครับวันนี้มีแต่คนไกลๆมาไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคนกรุงเทพไม่มาแล้วหรือไงไม่รู้นะครับเนาะโอเคไหมทุกคนงั้นวันนี้ไม่มีอะไรวันนี้แค่ออกมาทักทายแล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณอีกครั้งสำหรับกล้วย สวยมากถ้าใครสนใจทักมาได้นะฮะแต่ผมไม่ได้ช่วยเขาขายนะเดี๋ยวผมจะแนะนำเขานะนะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับขนมเทียนนะขอบคุณขนมเทียนนะโดยขนมเทียนขอบคุณสำหรับข้าวสารนะฮะวันนี้เดี๋ยวไปให้คุณแม่ <laughs> คุณแม่ทำให้น้องเซียนกินด้วยนะข้าวสารด้วยนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับกล้วยอีกรอบหนึ่งนะนะฮะแล้วก็มีหมดหรือยังมีส้มอีกมั้งมีส้มอีกเนาะมีส้มอีกนะนะครับ คุณพี่คิมถามว่าคุณหมอคะถ้าสมมติว่าทานยาหายปวดล้าแล้วยังรู้สึกว่าตึงๆหลังเมื่อยขาก็จะเดินเพื่อจะตัวไหนคะโอเคโอ้พี่คิมพี่คิมมาถามในนี้ได้ไงพี่คิมไม่ถามในในกลุ่ม iCare โฟ ล่ะ พี่คิมไม่ใช่พี่คิมขอโทษก็คือก็คือเราเพิ่มเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทถูกไหมโหนี่เลยเหมือนบอกเคล็ดลับทุกคนนะเวลาทุกคนไหนๆก็เขาถามมาผมตอบนี่ก็ได้คือเราแก้ยาเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทนะครับอาการปวดร้าวมันก็จะค่อยดีขึ้นนะแต่ว่าอาการปวดตึงเราอาจต้องไปเพิ่มยากลุ่มที่สองครับนึกภาพไหมถ้าสมมติไม่ได้กินนะอาจจะต้องเพิ่มยากลุ่มที่สอง ที่ผมเคยสอนไว้นะครับโอเคไหมอ่ะประมาณนั้นทุกคนครับนะไม่มีใครมีคำถามแล้วนะวันนี้มาทักทายแล้วกันอุ๊ยทำไมวันนี้มาทักทายมากันกันเยอะเลยวันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรไม่ได้มีอะไรมาสอนหรือใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีแล้วเนาะ นะให้ชมคลินิกนะฮะอันนี้ก็มีภาวะ social distancing นิดหน่อยตอนนี้ก็จำกัดคนนะใครไม่ปวดจริงตอนนี้ผมไม่ให้มา ใครไม่ปวดจริงแนะนำดูคลิปไม่ก็ telemedicine ก่อนนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะโดยจังหวัดที่มีความเสี่ยงเพราะว่า พวกเราก็ต้องทำเพื่อความปลอดภัยทุกคนด้วยเนาะแล้วก็ต้องให้เกียรติคนที่เขาเอ่อมาด้วยตอนนี้ก็คือเหมือนรักษาแบบคนไข้เก่าแล้วคนไข้ที่ปวดจริงๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงทุกคนถ้าใครทำทำคลิปผมนะปรึกษาพันธลิซินยูซินเอ่อเรียน i-course iCare โฟ บางคนเข้า iCare ทรี นะแก้ปวดทับเส้นแก้ปวดเข่ายังไงก็ดีขึ้นทุกคนครับทุกคนเพราะอย่างที่บอกครับอย่างที่บอกกติกาคืออะไรครับเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดจะหายมากหายน้อยทุกคนก็ต้องตั้งใจนะแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้ให้เกียรติมามาฟังนะแล้วก็คนไข้ทุกคนที่ให้เกียรติเอาขนมมาให้แล้วก็โอ้หลายสิ่งวันนี้วันนี้ขอบคุณแล้วกันวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแล้วก็หมอซันดีใจมากแล้วทุกคนอาการดีขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่ให้เกียรติมารักษาของหมอซันถึงบางปะกงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อาการดีขึ้นเป็นหลักฐานว่าเออผมช่วยเหลือทุกคนได้จริงๆนะฮะนะคุณถามว่าสวัสดีคุณหมอเป็นหนอนน้ำเส้นประสาทนะหกเดือนกินยาคุณหมอมาสองอาทิตย์หายปวดแล้วขอหัวใจรัวๆเลยครับคุณคุณคุณสามอ่านผมคุณอะไรนะคุณสาสามารถไหมครับผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะนะเห็นไหมฮะทุกคนแค่กินยาที่ผมสอนเนี่ยนะบางคนอ่ะเออใช่บางคนแบบไม่สะดวกมาสะดวกสั่งยาผมก็โอเคนะตอนนี้ผมมีระบบการสั่งยานะไม่ต้องห่วงนะทุกคนเวลาใครสั่งยามาผมดูรายละเอียดที่คุณกรอกมามันแนะแนะนำว่าแนะแนะนำว่าเออเขาเรียกอะไรนะแนะนำว่าให้เขียนให้ละเอียดเวลาผมดูผมจะได้ตอบถูก ถูกไหมผมจะได้จ่ายยาถูก แล้วผมบอกแล้วว่าแต่ละคนได้รับยาไม่เหมือนกันผมจะดูให้มันแมทช์กับคุณให้มากที่สุด โอเคไหมอันนี้คือผมพยายามหาทางช่วยทุกคนให้มากที่สุดนะยิ่งยุคในยุคของโคเนี่ยโรคระบาดเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงก็หาวิธีจะช่วยอ่าเมื่อกี้ก็มีอะไรบ้างอ่ะมีฝังเข็มนะจะมาฝังเข็มหรือจะมาเอ่อ เข้าคอร์สก็ได้อ่ะหรือจะไปอ่าหรือสั่งยาก็ได้อ่ะหรือจะเอา telemedicine ก็ได้หรือจะอะไรหลายๆอย่างได้หมดนะแต่ขอยังไงก็ได้ให้คนหายปวดแล้วกันเนาะหรือคุณอยากจะแบบไปนั่งไล่ดูคลิปในช่อง YouTube ได้หมดนะฮะอ่าอ๋อคุณสำอางโอเคคุณสำอางสวัสดีครับดีใจกับคุณสำอางด้วยขอหัวใจรัวๆให้คุณสำอางหน่อยฮะเห็นไหมฮะ ปวดมากี่ปีนะคุณสำอางเมื่อกี้อ่านไม่ทันสองปีไหม อ่านไม่ทันนะเมื่อกี้สองปีปะ อ๋อคุณสำอางบอกว่าปวดอ๋อปวดมาหกกินอ๋อเป็นมาหกเดือนใช่ไหมแล้วก็รักษาไม่หายไหมเห็นไหมกินยาไปเซตเดียวหายเลยโด บอกแล้วว่าปวดได้มันหายได้ครับทุกคนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องผ่าตัดเนาะไม่เป็นไรอะวันนี้ก็ทักทาย <laughs> ขอบคุณทุกคนโอ้เข้ามาดูกันเยอะเลยเนี่ยวันนี้แอบเขินนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกไอ้นั่นเตรียมตัวแล้วกันว่าที่เมื่อกี้คนพิมพ์ว่าอยากอยากอยากมาผมจะเปิด launch อันใหม่นะเกี่ยวกับ Cost I Care for นะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น มันกินยังไงนะให้ครบให้ถูกให้ถึงและทำไมมันถึงหายได้ ใครสนใจพิมพ์ว่าอยากมาแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวนัดอีกทีทำสไลด์อยู่ยังไม่เสร็จ <laughs> โอเคนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะแล้วต่อไปสำหรับวันนี้ก็ดีใจที่คนเข้ามานั่งฟังนะแล้วก็ ยินดีต้อนรับสู่คลินิกหมอซันนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่จอยมากกว่าการรักษาคือการดูแลด้วยหัวใจกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับกล้วยขอบคุณสำหรับข้าวสารและขอบคุณสำหรับขนมเทียนอีกครั้งขอบคุณมากๆขอบคุณจากหัวใจเลยชอบกินขนมเทียนด้วยขอบคุณครับบ๊ายบาย